พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้ แบ่งแยกดีและแล้ว ไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไป สิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหม อย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดี ตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา ตอนที่ สี่สิบสอง ชรามรณะ ตอนที่หนึ่ง
โห ทำไมเมืองใหญ่แบบนี้เนี่ย
ก็เพราะพวกเราตัวเล็กลงนะสิ ไม่เห็นหรอ
เฮ้
เฮ้ย
ย
จริงด้วย
เออจริงด้วย
<laughs> ตัวเล็กๆแบบนี้ก็น่าสนุกดีนะ
นั่นสิ เหมือนเข้าไปอยู่ในเกมเลย <laughs>
เอ๊ะ นี่มันรูปอะไรกันน่ะ คุ้นๆ
จริงด้วย รูปคนนอนเต็มพื้นแบบนี้ เหมือนอะไรนะ
ฮะนึกออกแล้ว รูปพวกนี้เหมือนคนกำลังนอนตายเลย พวกเจ้าว่าเหมือนไหม
เฮ้ย จริงด้วยจริงด้วย คิดได้ไงเนี่ยเจ้าปัน
ช่วยด้วยช่วยด้วยท่านยาย
ฮะ
อ๋อโอ้โอ้โอ้
หกล้มช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ย
ท่านยายเป็นยังไงบ้างหกล้มหรือครับ
อืมโอ้ หาอ๋อไม่ได้หลงไม่ได้หลงข้าจำได้บ้านข้าอยู่นี่
พูดดังๆท่านยายหูตึงไม่ได้ยินหรอก
อ๋อ
ข้าถามว่าท่านยายหกล้มหรือครับ
อ๋อฮะ อ๋อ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 ไม่เป็นอะไรมากหรอกหูตามันฝ้าฟางเดินไม่ระวังก็ต้องมีล้มบ้าง <laughs>
ระวังตัวให้มากๆนะท่านยายคนแก่หกล้มมันไม่ดีนะขอรับ
โอ้ยแก่ที่ไหนถ้าเทียบกับยายชดอายุหนึ่งร้อยปีที่บ้านนั้นน่ะนะข้ายังเด็กกว่าตั้งเยอะ
โห ถ้าแบบยายเรียกเด็กแล้วข้านี่เรียกอะไรเนี่ย
โอ้ยเจ้าว่ายังไงนะ
อ๋อข้าว่าท่านแก่น้อยกว่ายายชดขอรับ
โอ้ยก็ต้องแบบนั้นอยู่แล้วล่ะ ยังไงก็ขอบใจมากนะที่เป็นห่วงข้านะเออแวะเข้าไปในบ้านก่อนสิกินผลไม้อร่อยๆกันมา
โห ลูกพลับน่ากินจังหม่ำเลยนะขอรับ
ลูกพลับสุกกำลังดีหอมหวานมากเลยท่านยาย
<laughs> ลูกพลับนี่ก็แก่เหมือนข้านั่นแหละ
ไม่เห็นเหมือนเลยลูกพลับนี่ทั้งสดทั้งกรอบทั้งใหม่เทียบกันแล้วต้องเหมือนพวกข้าที่อยู่ในวัยรุ่นต่างหาก
ไม่ว่าผลไม้หรือคนพอเกิดมาแล้วก็ล้วนแต่มีความแก่ติดตัวมากันทั้งนั้นแหละตัวพวกเจ้าเองก็ไม่ต่างจากลูกพลับนี่หรอกแก่เหมือนกัน
ท่านยายพูดอะไรข้างงไปหมดแล้ว
ฮะ
ยอดเลย
เอ๊ะเสียงอะไรกันน่ะเหมือนมีงานรื่นเริงเลย
คงจะมีการแสดงที่ลานน้ำพุนะพวกเจ้าออกไปดูกันสิ
น่าสนุกไปดูกันเถอะศิลาเจ้าปันขอบคุณมากนะเจ้าค่ะท่านยาย
เอากันรอด้วย ท่านยายพวกข้าไปก่อนนะขอรับ
อ๋อโอ้ย
อะไรเนี่ยน่าสนุกจังเลย
มาดูหน่อยสิ
เร่เข้ามาเร่เข้าม
ข้า
ไงเนี่ยการแสดงมายากลสุดหรรษากำลังจะเริ่มแล้ว
โอ้ยอยากรู้อยากรู้อยากรู้
ข้าตั้งตารอดูเลยนะเนี่ย
โชว์สุดพิเศษวันนี้ข้ามีตู้วิเศษที่เสกให้คนย้ายจากตู้นี้ไปสู่ตู้นี้ได้ <laughs> เดี๋ยวข้าจะให้ผู้ช่วยของข้าเข้าไปอยู่ในตู้ให้ดู
จะทำได้เหรอ
ดูไว้นะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นทำได้จริงๆเหรอ
โอมนั่นละมึกกึกกรุยตุ่มปะตุ่มปุ๋ยตะละลา เพียง
โอ้โห มีตุ้มปะตุ้มปุ๋ยด้วยอ่ะ
โอมนั่นละมึกกึกกรุยตุ่มปะตุ่มปุ๋ยตะละลา เพียง
มาแล้ว
ว้าวย้ายไปจริงๆด้วยอ่ะ
ทำได้ไงเนี่ย
ทำได้ไงนะเนี่ย
แค่นี้ยังน้อยไปมาดูโชว์ใหม่ของข้าดีกว่าแต่ตอนนี้ข้าอยากได้ผู้ช่วยเพิ่มอีกสักคน อืม เจ้าเจ้าขึ้นมาเป็นผู้ช่วยของข้าทีสิ
ฮะข้าเนี่ยนะทำไมไม่เลือกสองคนนี้ล่ะ
เจ้านั่นแหละขึ้นมาหรือว่ากลัว
คนอย่างกันเนี่ยนะกลัวได้ข้าจะขึ้นไปเอง
เอาล่ะสำหรับการแสดงชุดต่อไปข้าขอให้เจ้าทั้งสองเข้าไปในตู้คนละใบ
จะเล่นอะไรแผลงๆอีกเนี่ย
เข้าไปเถอะนะเดี๋ยวก็รู้เอง
เข้าก็ได้ ฮะ
เข้าไปเร็ว
อยากดูแล้วอยากดูแล้ว
เกิดอะไรขึ้นอ่ะเงียบเชียบเลย
ฮะ
อ๋อ อุ๊ย
ฮะ เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
<laughs> พวกเจ้าติดกับข้าแล้ว
อะไรนะ
นี่ไม่ใช่การแสดงแต่เป็นเกมต่างหากเล่าพวกเจ้าจงไขปริศนาตอบข้ามาว่าในตู้สองใบนี้ตู้ไหนมีคนแก่อยู่ด้านใน
ก็ตู้นี้ไงคนแก่เพิ่งเข้าไปเมื่อกี้นี้เอง
จ้าเอ๋
แก่ไหม <laughs> ข้อนี้เจ้าตอบถูกแต่ยังตอบไม่ครบเจ้าต้องตอบข้าด้วยว่าอีกตู้หนึ่งคนที่อยู่ข้างในคือคนแก่หรือไม่
ง่ายมากก็ต้องไม่เออ
อย่าเพิ่งตอบข้าว่ามันแปลกๆนะ
อ๋อข้าลืมบอกไปคำถามข้อนี้มีเพื่อนของเจ้าเป็นเดิมพันนะ
หมายความว่ายังไง
ถ้าเจ้าตอบถูกเจ้าจะได้เพื่อนของเจ้าคืนแต่ถ้าเจ้าตอบผิดเพื่อนของเจ้าจะต้องกลายเป็นคนแก่รอวันสิ้นใจอยู่ในเมืองนี้ไปตลอดกาล
ฮะเฮ้ย แย่ละสิถ้าข้าตอบผิดกันต้องกลายเป็นยายแก่ไปตลอดกาลเฮ้ย
กันติดกับนักมายากลเข้าแล้วศิลากับเจ้าปันจะช่วยกันออกมาได้หรือไม่ติดตามได้ในตอนต่อไป
คำทำคำไทย นี่ศิลารู้จักคำว่าชราไหม
ชราเหรอโอ้ยคำง่ายๆก็แปลว่าแก่ไงเล่า
นั่นก็ถูกแต่ในทางธรรมคำว่าชรามีความหมายมากกว่าคำว่าแก่นะชราแปลว่าความเสื่อมความทรุดโทรมอย่างฟันหักผมงอกผิวหนังเหี่ยวย่นตาก็มองไม่ค่อยชัดเป็นต้น
อืมจริงด้วยไม่ใช่แค่แก่แต่คือร่างกายที่เสื่อมลงเสื่อมลงด้วยสินะอืมคิดแล้วเห็นภาพเลย
เห็นภาพใครหรอ
ก็ท่านอาจารย์ทั้งสามไงล่ะ
เดี๋ยวเธอว่าท่านอาจารย์แกแบบนี้ต้องฟ้อง
อ้ายอย่านะ
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำทำคำไทย ในตอนต่อไปศิลาต้องคิดหาคำตอบไขปริศนาเรื่องความแก่เพื่อช่วยกันให้ออกมาให้ได้แล้วศิลาจะหาคำตอบได้ไหมเนี่ยเอาใจช่วยด้วยนะครับ